ฟังคำตอบเบลล่าเรื่องถูกตั้งฉายาดาราปี 2020 นางเอก 200 ล้าน เบลล่า ราณี แคมเปน ได้ฉายาจากสมาคมนักข่าวบันเทิงประจำปี 2563 ว่าไอเรียมกู้ชาติ ที่ได้ฉายานี้สาเหตุมาจากตั้งแต่ไทยเจอเหตุการณ์โควิด-19 ทำให้ธุรกิจในประเทศซบเซา โดยเฉพาะวงการหนังไทย ล่าสุดหลังพ้นวิกฤตโควิด-19 โรงภาพยนตร์เปิดให้บริการอีกครั้ง ซึ่งหนังไทยที่ประสบความสำเร็จหลังพิษโควิด-19 ระบาด ก็ภาพยนตร์เรื่องคือ เรียมซิ่ง นำแสดงโดยเบลล่า ราณี พลิกลุก ซึ่งกวาดรายได้กว่า 200 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นไอเรียมกู้ชาติที่ทำให้หนังไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง เบลล่าเผยความรู้สึกว่าขอบคุณพี่นักข่าวบันเทิงทุกคนสำหรับฉายานี้ดีต่อใจ แล้วก็รู้สึกมีไฟในการทำงาน มันฟังดูยิ่งใหญ่มาก แต่จริงๆ แล้วเราเป็นแค่คนนำ และต้องมีคนรอบข้างแวดล้อม ถ้าไม่มีแก๊งนาคอม หรือว่าไม่มีพี่ๆคนอื่นๆ หรือพี่ๆทีมงาน มันก็คงไม่ได้มาถึงจุดนี้ เราคุยกับทีมงาน สิ่งที่เขาพูดดูยิ่งใหญ่มาก ขอบคุณมากที่ช่วยอุตสาหกรรมหนัง เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่หนักมากจริงๆ อันนี้พอให้วงการหนัง โรงหนังได้ลืมตาอ้าปากได้บ้าง และต้องขอบคุณแฟนๆด้วย หลายๆท่านดูซ้ำแล้วซ้ำอีก เสียงหัวเราะให้กับทุกคนเลย เป็นอีกเรื่องกู้ชาติ